สวัสดีครับ ขออนุญาตเริ่มต้นเลยนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ ที่วันนี้เข้ามารับชมรับฟังนะครับ Digital Transform ธุรกิจ สองพันยี่สิบสอง พัฒนาดิจิทัลองค์กรด้วย Digital Maturity Index นะครับ ขออนุญาตกล่าวต้อนรับ พี่ๆสื่อมวลชน พี่ๆนักข่าวทุกๆท่านนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆคนครับ ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการครับ เข้าสู่งาน Virtual Forum หัวข้อคือ Digital Transform ธุรกิจ สองพันยี่สิบสอง พัฒนาดิจิทัลองค์กรด้วย Digital Maturity Index ครับ ผมฟิลปรัชญาอรเอกนะครับ จะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการคอยดูแลทุกๆท่านตลอดการดำเนินรายการตลอดรายการประจำวันนี้ครับ ทุกๆท่านครับ ตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ฟิลต้องใช้คำบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ที่สุดของที่สุดแล้วล่ะ สถานการณ์ที่ถาโถมนะครับ เริ่มตั้งแต่โควิดใช่ไหมก่อนหน้านั้นเนี่ย เศรษฐกิจของบ้านเราก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่สู้ดีมากนัก นอกจากนั้นเนี่ยคุณผู้ฟังนะเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะมันมีผลกระทบต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะ นอกเหนือจากนั้นก็มีเรื่องของการเมืองตอนนี้น้ำท่วมอีก เอาเป็นว่าทุกรอบด้านจริงๆนะครับ แล้วก็วงการธุรกิจของทุกท่านนี่กำลังเจอบททดสอบที่ใหญ่โตแล้วก็แข็งแกร่งมากๆครับ ก็ถือว่าเป็นบททดสอบที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของภาคธุรกิจนะครับ ที่ตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยต่างกำลังเผชิญไปพร้อมๆกัน และนี่คือเหตุผลครับที่เราก็เลยจัดงานในวันนี้ขึ้นครับ โดยทางคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์นะครับ ร่วมกับหลักสูตรสหสาขาธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรมจุฬา CUTIP นะครับ พร้อมด้วยองค์กรภาคีหลายภาคส่วนครับที่มาร่วมสนับสนุนงานเสวนาในวันนี้ ได้แก่สถาบัน Digital Transformation Academy นะครับ บริษัทวิรุณ Infinite Holding จำกัด บริษัท ดี ที จี โอ Corporation จำกัด บริษัท Witch Group Thailand จำกัดนะครับสำนักพิมพ์ Witch ครับ สถานีวิทยุคลื่น เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า คลื่นความคิด บริษัท C Education จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่เซสชันแรกของงานเสวนาในวันนี้นะครับ อย่าลืมครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ใน Facebook Fanpage ไม่ว่าจะเป็น CBSchula CBSacademy Digital Transformation Academy ช่วยกันบอกต่อด้วย ช่วยกันกดไลค์ ช่วยกันกดแชร์จากไลฟ์นี้ได้เลยครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับ มีความเห็น มีคำถาม มีข้อสงสัย สามารถแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้เลย จากไลฟ์นี้นะครับ ให้กับทั้งผู้เสวนา และก็ แต่ละท่านที่จะคอยมาเล่าให้ฟังถึงสถานการณ์ณปัจจุบัน แล้วก็มีตัวอย่าง case study ที่น่าสนใจมาก และใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ฟิลขอความร่วมมือให้รีบลงทะเบียนเลย รับสิทธิพิเศษครับ จะได้รายงาน Thailand Digital Transformation Readiness สองพันยี่สิบเอ็ด พูดถึงความพร้อม ว่าเอ๊ะประเทศไทยของเราณปัจจุบันเนี่ยเราพร้อมขนาดไหน โดยเฉพาะองค์กรต่างๆ ว่าเอ๊ะ Digital Transform มันเข้ามาแล้วล่ะ แล้วมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในยุคปัจจุบัน แต่ละองค์กรมีความพร้อมมากขนาดไหน พอลงทะเบียนแล้วได้รับรายงานชิ้นนี้เลย นอกจากนี้จะมีสิทธิ์การเข้าใช้แบบประเมินนะครับ Digital Maturity Assessment แล้วก็สรุป แล้วก็ตัวอย่างหนังสือ Digital Transformation Compass ด้วยก็ถือว่าเป็นเข็มทิศที่จะคอยนำทางว่า เอ๊ะถ้าเราอยู่ระหว่างการที่เราจะ transform ธุรกิจเนี่ย เราเราเรามีเหมือนเข็มทิศที่จะบอกว่าเราควรจะเดินหน้าไปทางไหน บริษัทหรือองค์กรขนาดใหญ่ตอนนี้เขาอยู่ตรงจุดไหน และเขามี plan ที่จะเดินหน้าไปจุดไหน ไปลงทะเบียนได้เลยครับ ลงทะเบียนทางไหนนะครับ เริ่มไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ของงานนี้นะครับ หรือจะคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ของงานนี้ก็สามารถทำได้นะครับของไลฟ์นี้เลย หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันอะคาเดมี่ ดอท ออร์ก คือ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันอะคาเดมี่ ดอท โอ อาร์ จี ก็ได้เช่นเดียวกันอ่ะทางคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยซึ่งแน่นอนเป็นโต้โผที่สำคัญและที่ผ่านมาก็มีการจัดงาน ทั้งเสวนาออนไลน์มากมายมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นงานจุฬาธุรกิจพิชิตโควิด สิบเก้า Quick เอ็ม บี เอ from Home แล้วก็มีผู้บริหารจากองค์กรต่างๆ ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศครับ ตั้งแต่คุณธนินท์เจียรวนนท์ประธานอาวุโสนะครับ เครือเจริญโภคภัณฑ์ คุณขัตติยาอินทรวิชัยครับ ซี อี โอ ของธนาคารกสิกรไทย คุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ครับ ซี อี โอ ของ เอ ไอ เอส วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกงานเสวนาออนไลน์ที่พิเศษจริงๆครับ ฟิลขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ทางคณบดีคณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์ ดรวิเลิศภูริวัฒน์ ขอเรียนเชิญท่านคณบดีนะครับ กล่าวถึงที่มาและวัตถุประสงค์ในการจัดงาน Virtual Forum ในหัวข้อ Digital Transform ธุรกิจ สองพันยี่สิบสอง พัฒนาดิจิทัลองค์กรด้วย Digital Maturity Index ในวันนี้ ขอเรียนเชิญครับ ท่านคณบดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตยกเวทีให้กับท่านคณบดีเลยครับผม
หัวข้อวันนี้นะครับจริงก็คือเป็นหัวข้อที่จะว่าไปเราคุยกันทั้งนะครับ สองสาม ปีระยะที่ผ่านมา เราคุยเรื่องของ Digital Transform ธุรกิจเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็นะคนก็รู้นะครับว่าเราจะต้องเกียร์ไปทางนั้นนะครับ เกียร์ไปทางดิจิทัลหมดเลย แต่ประเด็นที่สำคัญวันนี้นะครับนะที่เราจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งคือทำไมประเทศเราแล้วก็หน่วยงานส่วนใหญ่นะครับยังเรารู้สึกว่าเรายังไปไม่ถึงไหนนะครับนะแล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐเอกชนต่างๆนะครับคุยกันเรื่องของ transform ธุรกิจ แล้วก็ดิจิทัลเนี่ยครับเราต้องไปไกลขึ้นไปไกลขึ้น แต่ประเด็นวันนี้นะครับทำไมเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะประเด็นคือเรายังไม่พัฒนาไปนะครับนะไปจุดที่เราอยากให้เป็น วันนี้นะครับนะในนามของคณะพาณิชยศาสตร์วิทยาจุฬาแล้วก็หลักสูตรนะครับที่เราเรียกกันว่าหลักสูตรเทคโนโลยี Innovation Management ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ถือโอกาสนะครับเรียนเชิญนะครับท่านที่มีเกียรติทางด้าน ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านนวัตกรรมนะครับทั้งหมดเลยนะครับวันนี้เดี๋ยว พิธีกรก็คงจะ เล่าให้ฟังว่ามีใครบ้างวันนี้นะครับถือโอกาสนะครับว่าวัตถุประสงค์ของที่มาโครงการนี้เราจัดขึ้นเพื่อเราอยากจะให้ท่านเนี่ยนะครับได้เช็คความพร้อมนะครับว่านะที่ท่านองค์กรของท่านเนี่ยครับลองระลึกถึงว่าทำไมเราถึงไม่ ไม่สามารถ transform แม้ว่าในช่วงนะครับโควิดเนี่ยครับหลายคนก็จะ work from home แล้วก็หลายคนก็บอกว่าเออธุรกิจเราเนี่ยนะครับมันต้องเกียร์ไปดิจิทัลหมดแล้วนะครับนะอะไรคืออุปสรรคอะไรคือปัญหา นะครับที่ทำให้นะเออธุรกิจของเรา transform ไปดิจิทัลไม่ถึงจุดที่เราต้องการนะครับวันนี้นะครับคำตอบทุกอย่างที่ท่านมีคำถามวันนี้ครับจะได้รับคำตอบในวันนี้และไม่ใช่ได้แค่คำตอบนะครับท่านจะได้มีการประเมินนะมีการวัดประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับงานของท่านออกไปด้วยว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับองค์กรของท่านมาถึงจุดไหนแล้วนะครับวันนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าการ transform ดิจิทัลนะครับเราอาจจะต้องเริ่มที่คนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะคุยเรื่องของเอ่อทางด้านทรัพยากรบุคคลทางด้าน Human Resource ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับนะวันนี้องค์กรที่ transform ไปแล้วแล้วได้ผลแล้วนะครับหลายคนคงรู้จักนะครับคุณสุชัยเฮียฮอนะครับนะแล้ววันนี้นะครับมีคุณพจน์แล้วก็คุณณัฐพรแล้วก็ดรบวรนันท์นะครับมาเสริมทัพร่วมกันทั้งหมดนะครับวันนี้ก็คงจะน่าเป็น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 หัวข้อที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากจะเกียร์ไปทางด้านดิจิทัลและวันนี้นะครับหลังจากท่านฟัง งานของเราเรียบร้อยแล้วคงจะเอาไปพัฒนาองค์กรของท่านให้เกียร์ไปทางดิจิทัลได้สมบูรณ์แบบนะครับในนามของคณะนะครับเดี๋ยว ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาคุยในช่วงสุดท้ายของรายการอีกนิดหนึ่งว่า ทั้งหมดเนี่ยนะครับเราได้ข้อสรุปอะไรบ้างที่จะไปพัฒนาองค์กรนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอส่งกลับไปที่คุณปรัชญาครับขอบคุณครับ
คุณรองศาสตราจารย์ดรวิเลิศภูริวัฒน์คณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอีกครั้งด้วยครับ อ่ะเราได้เวลาเข้าสู่ session แรกครับของงานเสวนาในวันนี้ครับหัวข้อคือ Digital Transformation สองพันยี่สิบสอง Digital Transform for ธุรกิจธุรกิจจะเริ่มต้นและสามารถสร้างความสำเร็จได้อย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยที่กำลังจะมาถึง สอง ปีที่ผ่านมา หกสาม หกสี่ หลายๆคนบอกว่าเหมือนกับหายใจทิ้งเลยหายใจสองเฮือกอีกเฮือกหนึ่งอุ้ยเรียบร้อยแล้วหมดปีกำลังจะหมดปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับพี่พจน์ครับคุณพจน์ธนพงษ์พันธ์ธัญรัตนกุล พี่พจน์เนี่ยเป็นอาจารย์พิเศษหลักสูตรสาขาธุรกิจเทคโนโลยีและการจัดการนวัตกรรมจุฬา CUTIP นะครับเป็นผู้เขียนหนังสือใหม่ Digital Transformation Compass เจ้าของผลงาน Bestseller เลยผู้เขียน Digital Transformation in Action และ Digital Transformation Canvas รอบนี้เป็นเล่มที่สามและ Digital Transformation Compass แล้วก็มีอีกหลากหลายบทบาทรวมจนถึงว่าพี่พจน์เนี่ยเป็นบุคคลที่จัดวิทยุนะครับรายการ Digital Digest เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า กับฟิลเนี่ยทุกวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นด้วยนะครับสวัสดีพี่พจน์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณฟิลฮะ สวัสดีคุณฟิลปรัชญา
ครับ
แล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยฮะ
ครับผมอ่ะพี่พจน์กูรูด้าน
เจอกันอีกแล้วสำหรับวันอาทิตย์
ครับใช่ <laughs> เดี๋ยวเรามีต่อยาวๆ เดี๋ยวเราจะคุยกัน relax relax หน่อยนะ เพราะเห็นว่าเป็นช่วงบ่ายวันอาทิตย์แล้วฟิลเชื่อว่าเฮ้ยหลายๆท่านทำงานหนักแล้วเราจะได้ไอเดียได้ความรู้ไปพร้อมกับความแบบชิลๆกันหน่อยนะครับ พี่พศเป็นกูรูต้องใช้บอกว่ากูรู
ได้ฮะ
Digital Transformation พี่พศไม่ได้เพิ่งมาทำตามกระแสทำมากว่า สิบ ปีละ แล้วหนังสือแต่ละเล่มที่พี่พศออกมาเนี่ยฟุกก็เห็นเลยว่าเฮ้ย พอขายออนไลน์ก็ไม่น่าเชื่อทุกคนมีการซื้อมีการสั่งซื้อจากหลายประเทศทั่วโลกซื้อกันเยอะนะ อยากให้พี่พศเล่าถึงภาพรวมของการทำ Digital Transform ธุรกิจ ณตอนนี้ประเทศเราประเทศไทยเราอยู่จุดไหนเล่าให้ฟังหน่อยครับ
โอ้ต้องต้องขออนุญาตนะฮะก็วันนี้ถือว่าเป็นเป็นเกียรตินะฮะเป็นเกียรติที่ได้เจอกับทุกท่านนะฮะแล้วก็ได้ได้เป็นโอกาสพิเศษนะที่จัดงานในฐานะของเรื่องของเป็นอาจารย์พิเศษ แล้วก็เป็นของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับวันนี้น่าจะเป็นเป็นโอกาสที่ดีฮะที่เราจะได้คุยกันนะฮะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วทำไมพูดถึงดิจิทัลเยอะมากเลยต้องบอกงี้ฮะโดยสรุปเนี่ย
ใช่ใช่
คุณฟิลฮะแล้วท่านท่านฟังแล้วลองจินตนาการภาพ เราได้ยินคำว่าดิจิทัลเนี่ยก่อนโควิดซะอีก ใช่ไหมฮะว่า digital disruption แล้วพอโควิดมาอยู่กับเราฮะประมาณสักสอง สองประมาณสองปีละใช่ไหมฮะประมาณสองปีกลายเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ
เรารู้ว่าต้องทำดิจิทัลฮะแต่เอ๊ะ
ครับ
เรามาถูกทางหรือเปล่าเอ๊ะมันทำยังไงนะคือไม่ต้องพูดแล้วว่าต้องเป็นดิจิทัล ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยลองมาดูฮะว่า หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ยนะฮะจากบท research นะฮะทั่วโลกก็วิจัยตรงกันนะบอกว่าโควิดมายิ่งเป็นตัวเร่งที่ทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยต้องทำ Digital Transformation
ครับ
นะครับและประเด็นสำคัญก็คือว่าไอ้ตัวเร่งเร่งแค่ไหนลองคิดดูนะ หนึ่งถึงสอง
อืม
ปีที่ผ่านเราอยู่กับโควิดโดยเฉลี่ยทั่วโลกฮะองค์กรทั่วโลกนะฮะจะต้องทำเร่งในการปรับตัวเป็นดิจิทัลเนี่ยเท่ากับสิบปีในภาวะก่อนโควิด นั่นหมายความว่าท่านผู้ฟังลองฟังดูนะว่าเอ๊ะ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเราใช้ดิจิทัลเยอะมากเลยใช่ไหมฮะและเทียบเท่าเนี่ย
อืมใช่
ระยะเวลากับอัตราการเร่งเนี่ยสิบปีหรือเปล่านะฮะเราเห็นอะไรมากมายฮะตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นสไลด์นะเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพ
อืม เชิญเลยครับ
ใกล้ตัวมากๆเลย ใกล้ตัวมากๆเลยฮะเนี่ยเราเห็นข่าว เราเห็นข่าวใช่ไหมฮะว่าเนี่ยมันมีเรื่องของเอ่อตัว เอ อาร์ ใช่ไหมเป็น Smart Glasses แล้ว Mark Zuckerberg ฮะบอกเลยฮะว่า ตัวของ Smart Glasses เนี่ยจะเป็น the next computing platform ฮะ
ตลกมากรู้ไหม
นั่นหมายความว่าใน
ฟิลอ่ะกำลังดูไอ้
เออ
smart glass ของ Facebook Ray-Ban เมื่อกี้เนี่ยก่อนเข้าเลยเมื่อกี้นี้เลยอ่ะกำลังนั่งดูราคาอยู่เลยอ่ะเออมัน
อะไร
next จริงๆครับอืม
นะฮะ เนี่ยจริงๆแล้วคือเกิดอะไรขึ้นนะผู้ฟังคือไม่ได้บอกว่าเอ้ยของใหม่ไม่ใช่ฮะกำลังจะบอกว่าเราอ่ะอยู่กับอะไรฮะเราอยู่กับคอมพิวเตอร์เนี่ยนะฮะตั้งแต่ยุคปีแปดสิบประมาณถึงปีสองพันเราอยู่กับสมาร์ทโฟนนะฮะตั้งแต่ปีสองพันจนถึงสองพันยี่สิบจนถึงปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยี curve ฮะแต่ละอันน่ะยี่สิบปีละ ดังนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าในในในยุคนี้เขาจะบอกว่าแล้วอะไรล่ะจะมาแทนเป็น the next big thing ของวงการดิจิทัลอะไรจะมาแทนสมาร์ทโฟนนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคนก็พูดเยอะครับเป็น wearable device จะเป็น ไอ โอ ที นะฮะแต่พอมาร์คซักเกอร์เบิร์กพูดแล้วเป็นจุดจุดประกายฮะกลายเป็นว่าตัวนี้ฮะเราเห็นเยอะแยะมากมายเลยคือไม่ใช่แค่ Facebook มาฮะใครมาอีกฮะเป็นเรื่องของอะไรฮะเนี่ยถ้าถ้าถ้าท่านผู้ฟังคุณฟิลลองดูในภาพฮะคือเราสมมติเราไปเที่ยวแล้วเราเจอภาษาอะไรที่เราไม่เห็นใช่ไหมฮะเราใส่ smart glasses เนี่ยมันแปลภาษาให้เราเลยฮะหรือเป็นเป็นลักษณะ
ครับ <laughs> เออ
Google Map นำทางเนี่ยแต่เป็นแว่นเนี่ยนี่คือมุมมองที่เรามองดูผ่านแว่น อันนี้คือของ Xiaomi ฮะ Smart Glasses ดังนั้นเนี่ยนี่คือราคาที่จับต้องได้จริงๆ
อืม
คือประมาณสักไม่เกินไม่เกิน สามพัน บาทนะฮะไม่เกินหลักพันบาทแล้วกันอ่ะนะฮะ Xiaomi มาเนี่ยเป็นต้องเป็นราคาถูกอยู่แล้ว
ครับ อื อ ๆ ๆ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะเกิดคือวันนี้นอกจากเรื่อง เอ อาร์ Smart Glasses เราเห็นอะไรอีก เราเห็นอ่ะสมมติเรื่องใกล้ตัวอีกอันนึงฮะเรื่องเรื่อง Bitcoin ก็ได้ หรือเรื่อง Cryptocurrency หรือเรื่องของของคริปเอ่อคริปโตบล็อกเชนต่างๆฮะสองปีที่ผ่านมาผมเอาเทียบช่วงโควิดให้ดูนะฮะจาก Coin Market Map ฮะคือเราจะเห็นฮะตัว Market Cap ของการเทรดไอ้เรื่องของคริปโตเคอเรนซีต่างๆเนี่ยนะฮะ Market Cap เพิ่มขึ้นนะฮะจากสอง สองแสนล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในปีในตุลาคม สองพันสิบเก้า ฮะขึ้นมาเป็น สองล้านล้านเหรียญนะฮะ ยู เอส ดอลลาร์นะครับในปัจจุบัน
โอ้โฮ
Market Cap มันขึ้นมาขึ้นมาคือเงินมันเทเข้ามาในระบบสิบเท่าดังนั้นคืออะไรดังนั้นคือเราจะเห็นนะฮะว่าพูดพูดเรื่องนี้ทำไมนะคืออย่างนี้ฮะเราเห็นเกมเกมหนึ่งเกมเช่น
ครับ
Axie Infinity ใช่ไหมฮะ Axie Infinity เกมเดียวฮะมี
อือ ๆ
volume การเทรดกันถึงสอง สองพันล้านเหรียญแล้วนะฮะที่เราเห็นตั้งตลาด เอ็น เอฟ ที ใช่ไหมฮะแล้วมันจะใกล้ตัวมากๆขึ้นเรื่อยๆฮะคือไอ้พวกนี้มันจะเข้ามาพอเข้ามาเสร็จคำว่าทำไมพูดถึงเรื่องนี้คือตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วเราไม่ได้พูดพูดถึงเว็บไม่ได้พูดถึง e-commerce ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ
ครับ
Big Data แล้วแต่โลกนี้มันจะเป็นขับเคลื่อนด้วย
อือ ๆ
Digital Disruption ที่เป็นตัวเร่งกว่าเดิมเช่นเทคโนโลยี เอ ไอ Blockchain ไอ โอที
ครับ
หรือโดรนเอาใกล้ตัวต้องคุณท่านฟังลองคิดดูฮะสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นหลายองค์กรปรับเปลี่ยนเยอะเลยใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ที่ข่าวดังๆล่าสุดเนี่ยนะฮะก็คืออะไรฮะ เอส ซี บี เอ็กซ์
อืม ยานแม่ ยานแม่ <laughs>
กำลังจะบอกอย่างนี้ฮะกำลังจะบอกกำลังจะบอกว่าอะไรกำลังจะบอกว่าเนี่ยถ้า เอส ซี บี ยังต้องปรับตัวเยอะขนาดนี้ transform ตัวเองเยอะขนาดนี้จาก เอส ซี บี เอส ซี บี เอ็กซ์ แล้วองค์กรเราล่ะจะไม่ต้องเร่งปรับตัวขนาดไหนหรอใช่ไหมฮะแล้วถ้าเราพูดถึงไอ้ที่ผมผมพูดถึงทั้งหมดนี้ฮะคือมันเป็นเรื่องของเราจะได้ยินคำว่า
ครับ อืม
Metaverse เยอะมากเลยนี่คือยกตัว
ครับ
Metaverse นะครับ Blockchain เอ็น เอฟที
อืม
Crypto เนี่ยอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วล่าข่าวล่าสุดที่ผมเห็นนะเราก็เห็นฮะประกาศตัวของเรื่องของ Metaverse Thailand มาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะในภาคเอกชนเนี่ยเนี่ยไม่ใช่แค่ต่างประเทศนะฮะ ในไทยมาแล้ว ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นนะสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเนี่ยกำลังจะบอกว่าไม่ได้บอกว่ามาเล่าข่าวอย่างเดียว แต่กำลังจะบอกว่าเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วแล้วบอกว่าอุ้ยตลาดโลกตลาดต่างประเทศ
ครับ
ในไทยก็ทำกันเยอะใช่ไหมฮะในไทยเราเห็นนะฮะในเรื่องของทั้งในการเทรดที่เราบอกว่าไอ้คริปโตเนี่ยมีทั้ง
อืม
Bitkub มีทั้ง Zipmex มีหลายบริษัทที่ทำใช่ไหมฮะมันใกล้ตัวขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว Metaverse ก็ใกล้ตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะดังนั้นโดยโดยสรุปนะฮะคุณฟิลท่านผู้ฟังฮะ
ครับ
คือที่อยากจะแชร์เรื่อง Digital Transform ธุรกิจปี สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้เนี่ยคือมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ทุกคนรู้ฮะแต่เฮ้ยจำเป็นขนาดไหน ตอนนี้ท่านผู้ฟังก็บอกว่าอุ้ยฟังมาเยอะแล้วนะฮะ
อืม
บางคนก็บอกว่ายังไม่ได้ทำทำมาบ้างแล้ว แต่ผมเอาข้อดีก่อนความต่าง ทำไมต้องมาจัดเสวนาในวันนี้ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีได้ได้มาแชร์นะฮะก็คือว่าความต่างขององค์กรที่เป็นผู้นำด้านดิจิทัลเนี่ยนะครับเทียบกับองค์กรที่ล้าหลังด้านดิจิทัล นะฮะองค์กรที่เป็นผู้นำด้านดิจิทัลจะทำรายได้เนี่ยมากกว่า หนึ่งจุดแปด เท่าเลยฮะแล้วมูลค่ามากกว่ากับกับธุรกิจทั่วไปเนี่ยนะฮะที่ไม่เป็นดิจิทัลถึงสองเท่า
ครับ อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นองค์กรที่บอกว่าตอนนี้โควิดทุกคนแย่ใช่ฮะแต่ยังมีองค์กรที่อะไรฮะที่สามารถทำ มีผลประกอบการได้ดี หรือยังสามารถสร้างการเติบโตได้เพราะอะไรฮะเพราะเขาทำดิจิทัลตั้งแต่ก่อนโควิดละ พอมาเจอโควิดเจอวิกฤตเนี่ยเขาเลยไปได้เร็วเลย
อืม
spin off ได้เร็วเลย
อืม
นะครับนั่นคือความสำคัญถามว่าอ้าวแล้วมันประเด็นคืออะไรประเด็นคืออย่างนี้ฮะ
ครับ
องค์กรที่มีความพร้อมด้านดิจิทัลเนี่ยเขาเรียกว่าการที่คุณมีภาวะวุฒิภาวะด้านดิจิทัลหรือ Digital Maturity ฮะนั่นคือบอกว่านี่คือสิ่งสำคัญนะแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะเพราะองค์กรส่วนใหญ่ที่ทำฮะ
ครับ
ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์บาง stat บอกว่าแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ลองคิดดูฮะทำแล้วไม่สำเร็จคืออะไรฮะทำแล้วไม่เห็นผลตอบแทนทำแล้วไม่เห็นได้อะไรเลยใช่ไหมทำแล้วเอ้ยเมื่อไหร่จะคุ้มทุนก็ทั่วโลกเป็นอย่างนี้ฮะในองค์กรไทยเราไม่ต่างกัน ดังนั้นสิ่งที่ผมจะบอกครับคือ ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ฟังอยู่ที่นี้เนี่ยทั้งเป็นผู้บริหารนักธุรกิจนะฮะมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเลย นะสิ่งที่เห็นเหมือนกันนะก็คือว่า ส่วนใหญ่เนี่ย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกฮะบอกว่ารู้แหละว่าฉันต้องมีความท้าทายเยอะรู้เรื่องของ VUCA ใช่ไหมรู้เรื่องของ เอ่อ disruption COVID disruption แต่มีเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะที่บอกว่าฉันสามารถรู้และตอบสนองในเรื่องของ disruption ในอนาคตได้ ดังนั้นเนี่ยแกปมันเยอะมากเลยนะฮะไอ้เรื่องของคนที่เป็นดิจิทัลองค์กรชั้นนำที่เนี่ยตอนนี้กำลังเติบโตไปได้ดีกับองค์กรส่วนใหญ่คือ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยสิ่งที่ผมบอกว่าอยากจะมาแชร์ในวันนี้ฮะคือ องค์กรที่จะทำดิจิทัลสำเร็จฮะคือไม่ใช่บอกว่ารู้ว่าต้องทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องรู้ด้วยว่าต้องทำอย่างไรฮะ
อืม
ต้องทำอย่างไร ดังนั้นเนี่ยมันเป็น key เลยฮะว่าไอ้ how to หรือวิธีการเนี่ยจะทำอย่างไรนะฮะดังนั้นสิ่งที่สำคัญนะฮะก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะฮะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือ หลายที่จะเน้นว่าต้องใช้ดิจิตอลเยอะ จะต้องเอาเอา เอ ไอ มาเอาระบบ Big Data มาเอานั่นนู่นนี่แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะการเปลี่ยนแปลงหรือการทำเรื่อง Digital Transformation นะฮะเป็นเป็นเรื่องของการสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ของธุรกิจ
อืม
ที่ขับเคลื่อนด้วยดิจิทัลดังนั้น key หลักฮะดิจิทัลไม่ใช่คำตอบนะแต่คือการเปลี่ยนแปลงต่างหากที่เปลี่ยนแปลงจากบริษัทเดิมเป็นบริษัทใหม่ต่างหากที่เป็นคำตอบนะฮะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะคืออ้าวแล้วจะทำยังไง ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยเป็นที่มาในในงานเสวนาในครั้งนี้นะฮะก็ขอขอขอบคุณที่ที่ได้งานในวันนี้นะฮะทางคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีฮะได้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 ให้ผมมีโอกาสเนี่ยมาพูดเรื่องว่าเอ้ยน่าจะเป็นตัวช่วยนะครับว่าทุกคนสามารถเริ่มต้นเฮ้ยจะเริ่มต้นยังไง ประเมินยังไงนะครับประเมินคืออะไรวัดความพร้อมว่าเราต้องมีความพร้อมอย่างไรนะฮะแล้วค่อยออกแบบสร้างโรดแมพและสร้างความสำเร็จ นะฮะตรงนี้จึงเป็นที่มาของเรื่องของการทำเอ่อเอ่อเรื่องของงานในวันนี้ว่าเอ้ยจะมีอะไรยังไง มากขึ้นนะฮะแล้วก็เลยเป็นที่มาว่ามีเรื่องของหนังสือนะครับที่จะน่าจะช่วยทุกท่านได้ว่าเป็นคู่มือแล้วกันนะครับที่จะทำในวันนี้ได้ครับคุณฟิลฮะ
อืมขอบคุณพี่พศมากนะครับอ่ะพี่พศจะเล่าให้ฟังเลยไหมเรื่องของ Digital Transformation Compass เนี่ยทำไมถึงเนี่ยต้องมีเข็มทิศ Digital Transform ธุรกิจ แล้วมันสำคัญอย่างไรสำคัญในที่นี้เราเราพูดถึงทุกภาคส่วนเลยนะ ตั้งแต่ผู้ประกอบการผู้บริหารไปจนถึงคนทำงานออฟฟิศเลยนะครับพี่พศครับ
อย่างที่บอกฮะที่เมื่อกี้ไล่ยาวไปทุกท่านทุกท่านน่าจะเห็นภาพแล้วว่าว่าเฮ้ยจริงๆแล้วทุกคนรู้ว่าต้องทำประเด็นสำคัญคือองค์กรส่วนใหญ่องค์กรส่วนใหญ่คือน่ากลัวแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับเออเออ
เนี่ยที่ที่เห็นสถิติที่สไลด์ที่ก่อนที่หน้านี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าอ้าวแล้วจะทำยังไงถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยรู้ว่าต้องทำแต่ไม่รู้ต้องทำยังไงและไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนนะครับหลายองค์กรเลยติดปัญหาว่าเจ็ดสิบกว่า
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเฟลและเป็นที่มาว่าอ่ะแล้วจะทำยังไงเลยเป็นที่มาบอกว่าเนี่ยพอวันนี้ผม session ผมเนี่ยนะฮะ session แรกซึ่งน่าจะพูดภาพรวม
ครับ อืม
ภาพรวมของ Digital Transformation ว่ามันเป็นกลยุทธ์ของธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยดิจิทัลและสำคัญยังไงและสำคัญถึงขนาดไหนฮะที่เราเห็นที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ยฮะคือมันเป็นเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขัน ตั้งแต่ระดับองค์กรและเป็นเรื่องของระดับประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างนวัตกรรมใช่ไหมฮะเป็นเรื่องของการทำดิจิทัลนี่เป็นตัวชี้วัดหมดนะว่าเรื่องขีดความสามารถทางแข่งขันของทั้งเอกภาคเอกชนแล้วก็ระดับประเทศเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเลยทำให้เนี่ยดิจิทัลเลยเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญละที่จะทำให้เราสามารถขับเคลื่อนด้วยดิจิทัลได้เป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็บอกว่าวันนี้น่าจะมี session ต่อไปนะฮะของทางของเรื่องจะมีเปิดเผยผลการวิจัยนะฮะผลการวิจัยของเอ่อ Thailand Digital Transformation Readiness สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะซึ่งจริงๆแล้วปีที่ผ่านมาคุณฟิวตั้งแต่ตุลาคมละตุลาคมปีที่แล้วใช่ไหมฮะผมเนี่ยเอ่อได้เปิดได้เปิดตัวหนังสือเนี่ยใช่ไหมฮะ Digital Transformation Canvas เมื่อปีที่แล้ว
ครับ
และปีนี้เป็นเล่มที่สามถามว่าทำไมต้องมี
อืม
ผมได้เจอมีโอกาสเจอหลากหลายธุรกิจเลย ตั้งแต่ เอส เอ็ม อี หรือ Corporate ใหญ่ๆนะฮะน่าจะเป็นถ้าเป็นหลักหลักหลายร้อยบริษัทแล้วกันผมไม่ได้นับนะฮะแล้วก็หลายพันคนเนี่ยเลยเป็นที่มาฮะว่ามีบทวิจัยตัวเรื่องของ Digital Readiness ของประเทศไทยเนี่ยว่าเฮ้ยถ้าฉันจะเตรียมความพร้อม ฉันจะต้องเริ่มต้นนะฮะฉันจะต้องเริ่มต้น ประเมินและออกแบบสร้างความสำเร็จเนี่ยในในแบบฉบับของใครบ้างเช่นเราเคยได้ยินอะไรฮะได้ได้ยินตั้งแต่ต้นปีเราได้ยิน Flash Express เฮ้ยหลายคนอยากเป็นแบบ
อืม
Flash Express
ใช่ๆ
หลายคนบอกว่าอยากเป็นแบบเฮียฮอแบบ อาร์ เอส Group
อืม
ใช่ไหมฮะถ้าต่างประเทศอยากเป็นอยากไงฮะอยากเป็นแบบ
อืม
Netflix อยากเป็นแบบผิงอันใช่ไหมฮะที่เปลี่ยนจากธุรกิจจากธุรกิจประกันเดิมเนี่ยเป็นธุรกิจเอ่อ
ครับ ผิงอันๆเออ
FinTech กับ Health Tech เนี่ยแล้วสร้างการเติบโตได้ถูกไหมฮะหรือบอกว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยอยากทำ
อืม
เอ็น เอฟ ที อยากทำเรื่องของเกมเชื่อไหมฮะว่า คุณฟิวตอนนี้คุณฟิวก็น่าจะทราบดีคือคนเล่นเกมเนี่ยนะฮะตอนนี้เป็นอาชีพแล้วและเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ
ครับ
รายได้ต่อวันรายได้ต่อวันจากคนเล่นเกมฮะมากกว่าค่าเฉลี่ยไม่ใช่ของไทยอย่างเดียวนะมากกว่าค่าเฉลี่ยรายได้ขั้นต่ำของประเทศทั้งหมดในอาเซียนฮะ
อะไรครับ? อืม ทั่วโลก โอ้โฮ
อาเซียนอาเซียน
เออ ในอาเซียนนะ เออ
โดยเฉลี่ยถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะฮะประมาณสักวันละได้วันละเนี่ยเล่นไปเล่นมาอย่างน้อยต้องมีค่าเฉลี่ยขั้นต่ำเนี่ยวันละ
ไม่ธรรมดา <chuckles> ครับ
หกเจ็ดร้อย บาทต้องได้ฮะ
อื
ท่านกำลังจะบอกว่าไม่ได้บอกว่าบอกว่าใครไม่อยากเล่นเกมไม่ต้องไปเล่นนะฮะแต่ใครอยากเล่นเกมแต่ตอนนี้มันก็เป็นอาชีพแล้วแล้วก็บางทีก็เป็นเรื่องของกีฬาเป็น
ม
e-sport แล้วกำลังเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดแล้วดังนั้นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือเราต้องเริ่มต้นเข้าอกเข้าใจฮะว่าหนึ่ง
ครับ ครับ
เรื่องของการแข่งขันบริบทการแข่งขันมันเปลี่ยนไปยังไงมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วยิ่งโควิดเนี่ย หายไปหรือเราจะอยู่ร่วมกับโควิดมันจะไม่เหมือนเดิมนะฮะสองก็คือว่า
ครับ
พอเขาบอกใจการแข่งขันที่เปลี่ยนไปเนี่ยไอ้คำว่า disruptive innovation disruptive technology ไอ้พวก เอ ไอ blockchain ไอ โอ ที drone เอ
อือ ๆ
อาร์ อย่างเงี้ยพวก metaverse ของ Facebook อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันจะมากระทบกับเรายังไงแล้วเราจะปรับตัวได้ยังไงใช่ไหมการแข่งขันเปลี่ยนไปเรื่องของ
ครับ อืม
customer ลูกค้าเราเปลี่ยนไปการสร้างประสบการณ์ก็ต้องเปลี่ยนตามถูกไหมฮะ Data จะมาขับเคลื่อนเรื่องของการทำ Digital Transformation อย่างไรแบบเนี้ยนี่คือบอกว่าจะเริ่มต้นยังไงแต่
ครับ
ขั้นต่อไปฮะเวลาบ่ายสองนะฮะต้องขอต้องขออภัยที่ที่เวลามันมันล่วงเลยขนาดนี้นะฮะ
<chuckles>
ขั้นต่อไปเลยฮะบ่ายสองนี้คุณจูท่านผู้ฟังฮะอยากให้ติดตามเออเป็นการเปิดเผยที่นี่ที่แรกเลย
ครับ อืม ครับ
ที่แรกเลยในเรื่องของการแบบสำรวจนะฮะ Digital Transformation นะครับเอ่อ Readiness Report
อื อ ๆ ๆ Readiness ความ พร้อม
Readiness Report ความพร้อมนะฮะ
ครับ อืม
ความพร้อมซึ่ง session เนี้ยนะฮะน่าจะได้น่าจะเกิดประโยชน์แหละว่าตอบคำถามกับทุกท่านว่าเฮ้ยจะเริ่มต้นยังไง
ครับ
แล้วตอนนี้ทำมาถูกทางหรือยัง
อืม
ตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้ว
อืม
แล้วยังไงต่อ
ครับ
ไอ้คำถามเกี่ยวข้องกับการทำดิจิตอลทั้งหมด
อืม
ผมว่า
อืม
เอ่อ report นี้เนี่ยซึ่งฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าเราเป็นเรื่องของงานวิชาการเนี่ย
ครับ อืม
เอ่อน่าจะเกิดประโยชน์กับผู้บริหารกับหลายธุรกิจนะฮะที่กำลังเริ่มแล้วผมว่าเกิดประโยชน์ยังไงที่ผมบอกว่ามาเน้นแล้วมีโอกาสวันนี้คือองค์กรส่วนใหญ่จริงๆฮะได้ทำกันหมดละเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ทำแต่ทำแล้วเนี่ยยังไม่เห็นผลไง
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
แล้วมีเพียงฮะห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะที่เป็นที่เรียกว่าเป็น Digital Leader คือทำแล้วประสบความสำเร็จเช่นอะไรฮะอย่างในประเทศไทยอย่างเช่น
ครับ
Flash Express อย่างเช่น อาร์ เอส Group อย่างเงี้ยคือแค่
เออ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองฮะ
แสดงว่าพี่พศกำลังจะบอกบอกว่า
ดังนั้นเนี่ยเรา
คนพร้อมก็น้อย คนเริ่มทำแล้วไม่รอดก็เยอะ
เยอะ เยอะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> ดังนั้นโจทย์เราที่สำคัญมากคือเราจะทำยังไงให้เราเริ่มทำแล้วเรารอด
นะฮะ ถูกต้องฮะ
ถูกไหมนั่นก็คือ readiness พี่พศมีอะไรจะเสริมอีกไหมหรือว่าให้ฟิลเตรียมเข้า
ถูกต้องฮะ ถูกต้อง
session ต่อไปได้เลย
เตรียมเข้า session ต่อไปได้เลยฮะเกี่ยวกับรายงาน
ครับ
Digital Transformation Readiness
ครับ เออเราไม่มีพักแล้วไหมพี่พศเราจะมีพักไหมหรือไม่พักเลยเข้าต่อเลยนะครับ
Report ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ไม่มีพักแล้วฮะต่อเลยฮะ
เดี๋ยวเราเข้าต่อเลย โอเค ขอบคุณพี่พศก่อน ตอนนี้ให้พี่พศไปพักก่อนไหม ได้ ขอขอบคุณพี่พศแล้วเดี๋ยวพี่พศกลับมาแล้วเดี๋ยวฝากหนังสือให้พี่พศเล่าให้ฟังด้วยว่าเอ๊ะหนังสือต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณพี่พศมากครับ ไปพักก่อนสักครู่ครับ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผม